Cyno คุง
ว่าไง
ถึงแม้ว่าเราจะเป็นคู่กัดกันน่ะ แต่ว่านะ ยู วี ไม่ดีต่อตา แต่ถ้าเธอมองมาคงดีต่อใจ
อ่า
เฮ้ย โอเค
ออยแทม
ครับ
เราเน่ะไม่ไม่ได้อยากให้ใครมากดไลค์นะ แต่อยากให้นายอะมากดรักเราอะ
อุ๊ย อุ๊ย เออ ๆ เป็นไรครับ เป็นไรครับ Alhaitham
เผ็ดเผ็ด
อ๋อ เผ็ด ๆโอเคๆ
อ๋อ ซีดเลย
นะครับ อุ๊ย ฟินเลยอะ เออ นะครับ ตาที่แปดครับ อุ๊ย สามชิ้น ปึ้ม เกลือ เฮ้ย แทน ในที่สุด เอาว่ะ เฮ้ย ในที่สุด ในที่สุด สวัสดีครับ สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องโต้งคุงนะครับผม และวันนี้ฮะ Alhaitham and Cyno เขาทั้งสองคนนะครับ จะพาตะลุยลง artifact ดูกันดีกว่าว่าจะฟินแค่ไหนนะครับ และนี่ก็เป็นอีกหนึ่งคลิปนะครับ ที่เป็นคลิปคู่จิ้นทั่วไปนั่นเองนะครับผม บอกเลยว่า โอ๊ย เรือนี้ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งเรือนะ ที่ที่หลายๆคนเนี่ยให้ความสนใจเป็นอย่างมากเหมือนกันนะครับผม เดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าเนาะว่า เฮ้ย วันนี้เนี่ยจะฟินขนาดไหนนะครับ แน่นอนวันนี้ผมไม่ได้มาคนเดียวอีกเช่นเคยนะครับ เรามีน้องๆจากถั่วแปบ Family ทั้งสองคนเลย คนแรกนะฮะ ยูชิ จากช่องยูชิ สวัสดีน้องยูชิด้วยนะครับ
สวัสดีครับทุกคน
รับบทเป็น
Alhaitham ครับ
อ่า มากันที่คนถัดไปครับ น้องรักจากช่อง Mineto สวัสดีน้องรักด้วยนะครับ
สวัสดีครับรับบทเป็น Cyno นะครับ
โอเคนะครับผม เดี๋ยวเราจะอธิบายคนดูก่อนนะว่าจะทำอะไรกันบ้างนะครับ ก็คือเราจะไปลง artifact กันนะครับ โดยที่จะให้สองตัวละครนี้เป็นพาตีมอนนะฮะ ซึ่งหากผมได้คำว่าอัตราคีกับความแรงคีซึ่งออฟหลักต้องใช้งานได้ด้วยนะครับผม เราจะให้พวกเขาสองคนเนี่ยหยอดมุกใส่กัน เออ ทุกคนอยากเห็นปะ ถ้าทุกคนอยากเห็นเนี่ย จะต้องเชียร์ว่าเฮ้ยให้ออกอัตราคีความแรงคลีและเป็นออฟหลักที่ใช้งานได้ด้วยนะครับผม อ่ะ ก่อนที่จะเราจะเริ่มกันนะครับ เราต้องถามก่อนว่า ให้ทั้งสองคนเนี่ยอธิบายสัมภาษณ์ความรู้สึกก่อนดีกว่า เรื่องวันที่Alhaithamก่อน วันนี้คิดว่าจะเป็นยังไงบ้างครับ
ผมว่านะ ระดับเนี้ย โชคต้องเข้าข้างเรา
อืม แล้ว Cyno ล่ะ
ก็ขอขอให้ได้แล้วกันนะ
เอ๊ะ แต่ แต่ได้ข่าวว่าใน ใน ในเนื้อเรื่องพวกคุณเหมือนจะไม่ค่อยลงรอยกันใช่ไหมครับเนี่ย
ก็
นิดนิดนิดหน่อยนิดหน่อย
อ๋อแล้วนี่
ก็ ช
แล้วนี่การที่มาอยู่ด้วยกันนี่พวกคุณคุณอยู่กันได้ใช่ไหม
ก็ใช่ โดนบังคับนะ
บ้าบอไม่ใช่นะครับทุกคนอันนี้เราเรียกว่าเฮ้ยเขาแบบมีแบบคนที่จิ้นคู่นี้อยู่นะฮะเออถึงแม้ว่าเนื้อเรื่องเขาอาจจะแบบไม่ค่อยลงรอยแต่แบบเอ้ยมันมีคนจิ้นคู่นี้จริงๆนะครับผมเออนะฮะใครที่จิ้นคู่นี้ก็อย่าลืมนะครับกดไลค์กดแชร์คลิปนี้กันด้วยนะครับผมอ่าเราจะลง
อ๋อ
artifact นะครับอย่างต่ำห้ารอบนะฮะเราไม่รู้ว่าดวงพวกเราจะเป็นยังไงซึ่งคนที่จะเปิด
ว้าว
artifact ให้ทุกคนได้เห็นก็คือผมเองนะครับผมแต่ผมจะไม่ช่วยพวกเขาลงนะผมจะเป็นแบบว่าคนดูอยู่ห่างๆอย่างห่วงๆนะฮะโอเคถ้าทุกคนพร้อมกันแล้วเดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลยดีกว่าครับไปมาครับทุกคนแล้วตอนนี้นะครับเราก็อยู่ในดันแล้วนะครับซึ่งเป็นดันของ Artifact Deep Wood กัน and Gilded Deep นะครับผมไปรอบที่หนึ่ง Let's go ลุยครับโอเค
ไป
เรายืนดูนะเรายืนดูพวกเขานะอุ๊ยสบายแล้วมั้ง
อุ้ยมันไปทางนู้นอะ
damage ของสองคนนี้คือแบบโอ้ Cyno สองหมื่นสามแรงอยู่นะ
แต่โน่นแรงมาก
เออคุณแปะไม้สิครับคุณแต้ม
โอ้ยโอ้ย
คุณไม่แปะไม้เพื่อนเลย
โอ้ยจะตายจะตายแป๊บนึงแป๊บนึงมาแล้ว
โอ้
เออเออโอ้โหดูเลขเลขเลขรัวมากโอ้เลือดเลือดครึ่งหลอดกันนะครับตอนนี้โอ้ยไซโนไซไซ
โอ้ไม่ได้กดอันติเลยโอเคตีมาละ
Cyno จะตายนะ Cyno จะตาย
โอ้ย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 เออ
เอ้ ยไม่มีคนตุย <laughs> ไม่นะเอาไงครับเอาไงครับ
แรงมาก
ผมว่าวันนี้ไม่น่าจะได้ artifact ก่อนนะดูจากทรง
<laughs>
เฮ้ยเฮ้ย
แรงมาก
ได้อยู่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 เอาว่ะเขาแบกอยู่นะเขาแบกอยู่นะเออ
นี่ดูเลือด <laughs>
ไม่ได้ๆ
อ้าว ไม่นะโอเคครับเดี๋ยวเราเริ่มใหม่กันดีกว่านะฮะโอเคโอเคครับทุกคนแล้วเมื่อสักครู่นี้นะครับมันเกิดความผิดพลาดเกิดขึ้นนะรอบนี้เราแบบว่าอะเอาตัวฮิวมาช่วยพวกเขาหน่อยครับไม่งั้นเดี๋ยวเขาจะตุยเย่กันทั้งสองคนนะฮะไป let's go เริ่มเลยเริ่มเลยไปไปช่วยแล้วนะช่วยแล้วนะอืม
ไป อย่างน้อยเราก็มีโล่โอ้โอ้
อ่ะช่วยแล้วนะช่วยแล้วนะกรรมการเดี๋ยวจะหาว่าไม่ช่วยนะฮะอยากได้ฮิวเมื่อไหร่ก็บอกได้
ฮิวแรงมาก
เฮ้ยได้อยู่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 นะเออ
อันติมาแล้ว โอ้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 
ได้เปล่าได้เปล่า
อืมหลบ
อ่ะเอาไปเอาไปเอาไป
เฮ้ยฮิวฮิว
ยังไงครับจังหวะนี้ครับจังหวะนี้เฮ้ยใกล้แล้วใกล้แล้วใกล้แล้วอีกนิดเดียว
ตัวเดียวอีกตัวเดียว
อ่ะช่วยขนาดนี้แล้วยังไงครับได้ไหมอีกนิดเดียวเอ
เออ
อโอเคมาเรามาดูกันดีกว่ารอบแรกเราจะได้อัตราคีความแรงคีเลยไหมอย่าลืมนะครับออฟหลักต้องใช้งานได้ด้วยนะฮะเฮ้ยเราจะได้จีบกันไหมเนี่ยโอเคอัตราคีความแรงคลี
Nope.
โอ้โห
<laughs>
โอ้โหโอเคครับผมนั่นแหละฮะโอเคครับทุกคนเดี๋ยวหลังจากนี้นะคะเราจะตัดภาพมาอีกทีคือตอนที่ได้ artifact เลยแล้วกันเนาะเพื่อจะได้ไม่เสียเวลาในการดูนะครับโอเคเดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลยดีกว่าฮะมาครับรอบที่สองนี้นะครับดูกันอัตราคลิกความแรงคลีจะมาไหมไปอุ้ย
อุ้ยเกือบ
ยังไม่ได้ยังไม่ได้อ่ะนะฮะไปเดี๋ยวไปดูตาถัดไปดีกว่าครับมาครับรอบที่สามแล้วนะครับปึ๊บ ตายตายตายโอ้ย
เค็ม
วันนี้จะได้พอดรักกันไหมอ่ะน่าจะยากแล้วมั้งเนี่ย <laughs> เข้าสู่รอบที่สี่แล้วนะครับอัตราคลิกความแรงคลิ
เค็มปึ๊ด
โอ้ต่อไปรอบที่ห้าแล้วทุกคนโอ้โหตายแล้วมากันที่รอบที่ห้านะครับมาโอ้โหตายแล้ววันนี้จะได้ไหมเนี่ยรอบแรกไม่ได้อะไรเลยโอเคครับทุกคนมากันที่ตาที่หกนะครับผมไหนดูดิโอ้โหเกลือเกลือนะครับอ่ะเราเหลืออีกสี่ตาสุดท้ายแล้วนะครับถ้าไม่ได้นี่วันนี้น่าจะไม่ได้เห็นแล้วนะฮะอ่ะตาที่เจ็ดนะครับผมเกลือเกลือโอ้ตายละ
ลืมนะ จะออกแต่ออฟหลักใช้ไม่ได้นะ
<laughs> ตาที่แปดครับอุ้ยสามชิ้นปึ้มเกลือเอ้ยเต้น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 ในที่สุดเอาวะเฮ้ยในที่สุดในที่สุดพวกเขาพวกเขาเอออุ้ยก็ไม่แย่เอาแล้วเราติดไว้ก่อนเราติดไว้ก่อนเดี๋ยวพวกเราต้องเล่นหนึ่งหนึ่งอันละหนึ่งมุกละหนึ่งมุกละเออมากันที่ตาที่เก้าครับขออีกขออีกขอแบบตึงๆเลยอุ้ยแต่มันมันมันเกือบดีใจละแต่ว่าออฟหลักอะครับทุกคน
เองมันถ้วยป้องกันนะไม่ได้เลย
เออดูสิมาที่ตาที่สิบครับผมตาสุดท้ายอือหือโอเคครับชิ้นหนึ่งครับผมเดี๋ยวไปดูตอนตีบวกกันดีกว่าฮะมาครับทุกคนจำกันได้ไหมถ้วยนี้นะถ้วยไฟนะครับโอ้โหแต่ออฟมันก็มีแบบป้องกันแฟลชมาทีนึงแล้วเนาะไม่เป็นไรออฟสี่ถ้าออกโจมตีเปอร์เซ็นต์ฟื้นฟูพลังงานก็ได้เอาแล้วนะครับมาไป อุ้ย สวย สวยเลย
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 ฟื้นฟูไง
มากันที่บวกแปดครับคนดูนะครับ อะไรนะ เมื่อกี้มันมีเสียง Alhaitham พูดว่าอะไรแวบๆนะฮะ
อะไรเหรอ
เมื่อกี้เมื่อกี้พูดอะไรเหรอครับ
คิดเองหรือเปล่า
โอเค อ่ะ ขอขอหน่อย Cyno อยากให้ออกอะไรครับ Cyno
อ่าป้องกันแฟดเอ้ยไม่ใช่เอ่อความแรงคีความแรงคีความแรงคี
เอ้ย โอเค อ่ะ ดูนะสามสี่ อุ้ย
เฮ้ยอัตราคีสวย
เออ โอเคครับ มาถึงบวกสิบสองครับ มากันต่อนะ อ่า ขอ ขอ Alhaitham อวยพรหน่อยฮะ อยากให้ออกออฟอะไรครับ
เอาเป็น
อะไร
อะไรก็ได้อะอะไรก็ได้
เฮ้ย คุณพูดมันเลย
อืมมันจะศักดิ์สิทธิ์เกินไปอะดิ
เร็วพูดมาเหอะนะ
ฟื้นฟูไป
ฟื้นฟูนะ โอเค รู้นั่นถึงแม้ว่าในใจจะคิดอะไรอยู่อะโอเค ไป สามสี่ หุ้ย
เฮ้ยความแรงคี
โอ้สวยมาก
เย้สวยมาก
มากันที่บวกสิบหกครับผม เฮ้ย โอ้โห ดูดิ Cyno กับ Alhaitham อวยพรนะทุกคน เนาะ
จริง
อ่ะ งั้นรอบนี้ให้ ให้Alhaithamก่อน อ่ะ อีกรอบนึงฮะ
อืม
อืม
ลงอะไรดี
รู้สึกหมั่นไส้เอาป้องกันไปละกันไป
โอ้ย ไม่ อันนี้อันนี้คือความในใจที่คุณคิดมาตั้งแต่แรกแล้วใช่ไหมครับ
เฮ้ยนะ
ไม่ไม่ใช่หมายถึงแบบให้มันกระจายกันหน่อย
อ๋อ ให้มันกระจายหน่อยใช่ไหมฮะอ๋อ
ใช่
โอเคฮะ โอเคครับ ไป เฮ้ย
เฮ้ยอัตราคี
ขอบคุณมากครับ
เฮ้ยอัน
ขอบคุณนะครับ
อันสุดท้าย
อ่ะ ต่อมาฮะ ให้ Cyno อวยพรบ้างครับ อยากให้ลงอะไรครับ
อ่าไหนๆก็สิบอัตราคีสิบแล้วใช่ไหมก็ความแรงคีไปเลยความแรงคี
ความแรงที่เท่าไหร่ฮะ
อีกหนึ่งยี่สิบไงประมาณยี่สิบ
อ่าโอเค
มันจะได้สวย
โอเคครับ จัดไป เฮ้ย
ๆเฮ้ยอัตราคีต่อสิบสี่เปอร์เซ็นต์
โห แล้วทุกคนดู
โอ้โห
เท่ากับคอเรนคีด้วย
เฮ้ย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 เดี๋ยว
ว้าว
balance สมดุลนี่มันสมดุลพี่
สุดยอดอ่ะ
เฮ้ย
เป็นไงฮะ มาครับทุกคนตามสัญญาฮะที่เราบอกกันไว้ตอนต้นคลิปเนาะว่าเฮ้ยถ้าได้อัตราคิวคอเรนคีเราก็จะให้เขาหยอดมุกใส่คนละหนึ่งมุกนะครับเริ่มกันที่Alhaithamก่อน พร้อมหรือยัง
มา
เออสามสองหนึ่งเริ่ม
Cyno คุง
ว่าไง
ถึงแม้ว่าเราจะเป็นคู่กัดกันน่ะแต่ว่านะ ยูบีไม่ดีต่อตาแต่ถ้าเธอมองมาคงดีต่อใจ
อ่า
เอ้ยโอเค มากันที่ฝั่งของ Cyno บ้างฮะ Cyno ครับ พร้อมหรือยังครับ
พร้อมแล้วฮะ
โอเค เริ่มเลยฮะ
เอ่อออยแทม
ครับ
เราเน่ะไม่ไม่ได้อยากให้ใครมากดไลค์นะแต่อยากให้นายอะมากดรักเราอะ
อุ้ย อุ๊ย เออ เป็นไรฮะ เป็นไรฮะ Alhaitham
เผ็ดเผ็ด
อ๋อ เพจ เพจโอเค
อ๋อ
โอเค
ซีดเลย
นะฮะ อุ๊ย ฟินเลยอ่ะ เออ นะฮะ เป็นยังไงกันบ้างครับทุกคน อื้อหือ บอกเลยว่าฟินมากนะฮะ แล้วก็ไม่คิดเหมือนกันว่าจะได้ด้วยนะครับผม และถ้าใครชอบคอนเทนต์นี้นะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กันด้วยนะครับ ครั้งหน้าเราจะทำอะไรอีก อย่าลืมติดตามชมกันด้วยนะครับ วันนี้ขอตัวลาไปก่อนไปแล้วนะครับ บ๊ายบาย อ้าว บ๊ายบาย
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 ขอบคุณที่เข้ามาดูคลิปนี้จนจบด้วยนะครับ ถ้าชอบ ถ้าถูกใจ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และที่สำคัญ อย่าลืมกดติดตามกันด้วยนะครับ คลิปสนุกๆ มาถึงแล้ว วู้ฮู้